โอเคครับผมก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็มาอยู่ผมหมัดมี่ Channel นะครับ วันนี้ไม่ไม่อยู่กับผมอีกครั้งนะครับหมัดก็วันนี้ก็มาอยู่ประเทศสี่ King นะครับ ก็เป็นสี่ King Best of the year นะครับ เป็นประเทศเปิดใหม่ได้วันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองห้าหกห้า ก็คือวันนี้นะครับ ก็วันนี้ก็มาโปรโมทโปรโปรโมทเออโปรโมทเซิร์ฟนี้นะครับ ก็เป็นประเทศเปิดใหม่นะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ จะทำเป็นแบบว่าเออเหมือนแบบพาไปตีนะ ถ้าคนเล่นเยอะนะ ตอนนี้คนเปิดเปิดใหม่เนี่ยคนเล่น สิบสี่ คนก็เยอะนะครับ ก็มาใหม่ได้อะไรมั่งนะครับ ก็มา ห้า คนนะครับ รับรถฟาร์ม หกสิบ คันนะครับหนึ่งเอ้ย หกสิบ คันที่หกสิบกิโลหนึ่งคัน แล้วก็เงินเริ่มต้นนะครับ สามหมื่น ธนาคารอีก ห้าพัน นะครับ ก็ แล้วก็มีประแจนะครับหนึ่งอันนะ แล้วก็มี อาร์ สามสอง หนึ่งคันนะครับ กล่องจูนหนึ่งกล่องนะครับ แล้วก็แจกรถเวฟร้อยสิบนะครับ ก็อ่ะเดี๋ยวมีประมาณนี้นะ เข้ามาใหม่จะแจกเป็นอ่าเออ ผมลืมบอกนะครับ วันนี้เซิร์ฟเปิดใหม่เขาให้ลงทะเบียน หกสิบ คนได้ไมเบสฟรี ผมก็ลงแล้วนะครับทุกคนก็ ไม่รู้ว่าคลิปนี้ปล่อยไปยังแล้วคนมาดูแล้วยังจะลงทันอยู่หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ แล้วก็เหมือนจะมีกล่องอะไรแจกมา มันจะได้เป็นประแจเพชรแล้วก็ไอ้สามอันเนี้ยแหวนปีหนึ่งนะครับ ก็ คือเข้ามาได้แหวนปีหนึ่งเลย แล้วไปขึ้นปีสองปีสามปีสี่ปีห้าปีหกเองเลย แล้วก็เออเนี่ยผมก็เพิ่งเข้ามาเลยเนี่ย แล้วก็เลือกโรงเรียนเองได้นะครับทุกคน แล้วก็เมื่อกี้แอดเขาเพิ่งมา ผมก็เลือกที่จะอยู่บูรณพลนะครับ แอดเขาเปลี่ยน job ยัง โอ้โห ยังไม่เปลี่ยนด้วย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปบอกแอด ก็บูรณพลช็อปเป็นอย่างนี้นะครับ สวยมาก รอพอบูรณพล บูระ บู เออ ช่างแม่งขี้สงสัยเนาะ เฮ้ยแต่ช็อปสวยนะ ด้านหลังอะแบบมันเข้มอะเขาเรียกว่าไงไข่ มันเข้มอะดูดิ สีคมนะ ก็เป็นสีขาวนะครับ ก็ เดี๋ยวถอดช็อปก่อน เดี๋ยวแม่งมาลุมเซิงกู เออ ก็ แล้วก็ผมจะเปิดอ่ารีวิวไปทีละอันนะครับ ก็มี My Best ได้มาแล้ว อ่ะ กาชา อาร์ สามสอง ก็ได้ อาร์ สามสอง ยกชัวร์เลยนะทุกคน อ่า โอเค สวย แล้วก็มี อ่ากาชาเวฟนะครับ ก็คือเวฟได้ชัวร์ๆอยู่แล้วนะ ก็โอเค สวยครับ เวฟร้อยยี่สิบห้า เวฟร้อยสิบ เออ ก็แรงๆเหมือนกันแหละ แล้วก็กาชา อากาชาเขาเรียกแบบกาชาผู้เล่นใหม่อะไรประมาณนี้อ่ะ ดูว่าจะได้เกลือไหม มีอะไรบ้าง สีทองนี่น่าจะดีใช่ไหม สีงี้ไม่น่าจะดีอ่ะ เออ ก็เปิดสักสามลูกไป สามสี่ลูก เอ้ย ทอง เออ เวอร์นะ เอ้ย ได้สิบด้วยนะ เยอะนะ แล้วก็ อ่า มีอะไรอีกไหม ก็ เอ่อ อ่า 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 เหี้ยอะไร ก็เนี่ย เดี๋ยวผมไปโรงเรียนดีกว่า ก็ไปเบิกรถนะครับ เอ่อ เวลา เอ่อ แต่งตัวเสร็จนะครับ เออ เออ เยอะเนาะ เวลาแต่งตัวเสร็จก็จะมาตรงนี้ แล้วก็ออกมานะครับ ถ้า เอ็น พี ซี แอดเขายังไม่เขียนสคริปต์มา น่าจะเรียกแอดลงหัวนะ ต้องเรียกแอดลง แอดลงหัวนะครับ แล้วก็เลือกโรงเรียนได้เลยนะ แล้วก็รถน่าจะอยู่ตรงนี้ไหมกาลาด โอเค ใช่ใช่ เดี๋ยววิ่งไปก่อน กูมาถูกทางปะเนี่ย อ๋อ มันอยู่ตรงนี้ ไอ้เหี้ยหาไปเถอะ อุ้ย แล้วก็มีสระว่ายน้ำสวยจัด ก็เดี๋ยวไปรีวิวแต่ละโรงเรียนเลยนะ เอ้ย เอาแค่โรงเรียนกูพอแล้วกัน บุรณพล wait for หนึ่งวิ เย็ดเค หนึ่งวิ แล้วกูไม่อ่านภาษาอังกฤษเลยนะคำท้าย เอา เอา เอาอันนี้แล้วกัน สุ่มๆไป น่าจะเป็นมอไซค์ป่ะ เฮ้ย เย็ดเค เดี๋ยวเออมาดูด้วยมอเตอร์ไซค์วิ่งเท่าไหร่นะทุกคน ไป กลับโรงเรียนครับ มอเตอร์ไซค์ทุกคนคิดว่าวิ่งเท่าไหร่ผมก็เพิ่งเข้ามานะยังไม่รู้ด้วยเนี่ยไอ้เหี้ย เฮ้ยแต่ map ดูไอเนี้ยมองง่ายเนาะแบบว่า เอ้ยเอ้ยแล้ว minimap อะทุกคนเห็นปะ มองแบบว่ามันมันชัดอะมันเหมือนมันซูมอะแบบเออหรือพวกผมไปตั้งค่าเหี้ยอะไรวะก็ไม่รู้ ไปขับไปดีกว่าวะเฮ้ยยกได้นะยกได้รถคันนี้ยกได้นะครับ ก็ อาร์ สามสองน่าจะรู้แล้วนะเป็นแบบไหนเวฟก็น่าจะรู้แล้วแต่ว่าเวฟน่าจะ แรงพอสมควรนะแบบนี้ก็เดี๋ยวดูกันบอกบอกได้ปะวะบอกแบบเซิร์ฟอื่นเลยอ๋อยังนะยังไม่มีสคริปต์นะทุกคน แต่ถ้าไม่ทันเอ้ยอยากชื่นอยากโดนยาโดถ้าไม่ทันก็ต้องก็ต้องตามนั้นแหละ <laughs> ก็นะครับก็ คนเล่นสิบสี่โอเคแต่ว่า shop scoreboard shop เที่ยอะไร scoreboard ไม่เหมือนมัน bug นะครับตอนนี้ทุกคนก็ต้องรอเพราะเซิร์ฟเซิร์ฟเพิ่งเปิดอะเนาะเอาอะไรเยอะเอ้ยอันนี้แดงๆคืออะไรวะอ๋อ ก็ซื้อไปก่อนละกันบัตรทำงาน ก็เงินแจกมาเยอะเงินมันเหลือโทษเท เดี๋ยวอีกอ๋อที่ครับอยู่นี่ เฮ้ยเป็นระบบแบบนี้นะสคริปต์แบบนี้นะทุกคนแบบว่าเออมันจะเหมือนประเทศแวนฟอร์มแวนฟอร์มช่างไหมไม่แน่ใจไม่แน่ใจ แต่ว่าขึ้นง่ายไหมหรออ่าบัตรปีหนึ่งเนี่ยแจกมาอยู่แล้วใช่ไหมปีสองนี่ใช้ร้อยห้าอ๋อเหมือนใช้ของเหมืองนะมีใบความรู้อ่านด้านบนนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปอ่านกันแล้วก็มีแผ่นไม้กระดานนะครับก็ เออแล้วอาวุธเอออาวุธไม้เบสอาวุธไม้เบสประมาณนี้เลยนะทุกคนดูดู แล้วก็มีไม้พูนะครับไม้พูกับไม้เบสใช้ของเท่ากันไหมเท่ากันนะ นี่อาวุธวิไลก็น่าจะมีแค่อันนี้แล้วก็เกาะ craft ได้เลยนะทุกคนหมายถึงแบบ craft ได้เลยคืออ่านหนังสือที่โรงเรียนแล้วก็ไปโพลแล้วมา craft ได้เลยนะทุกคนก็ เวอร์นะไหนขอดูไม้เบสเซิร์ฟนี้ดิสคริปต์ไปไงอ๋อก็ไม้ไม้เบสปกตินะ ก็เอ้ยเหมือนมันแอคไปถ่ายรูป ขอดูขอดูแป๊บนึงนะเอามือซื้อมือถือนะเข้ามาไม่มีมือถือนะ ก็ต้องไปซื้อโอ้ยมันติดติดคุยเลยวะเนี่ย มา เอ้ยมี painkiller ด้วยนะครับก็ ปั๊มยาเหมือนเซิร์ฟ fam เลยไหมใช่ไหมถ้าไม่เหมือนเซิร์ฟ fam เหมือนเซิร์ฟวอตไหมไม่แน่ใจนะเออแต่ว่าที่มันเป็นสองเซิร์ฟนี้แหละแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าเซิร์ฟไหนนะเออมีมีดโกนด้วยนี่ยาโด ไป ไหนขอดูหน่อยดิมันแอคอะไรวะดูดิ เชี่ย เอเคโอ้โหแต่งตัวกูตบเหม่งแตกไอ้ซ่า เอเคอินช็อปดำ ก็เออนี่ครับทุกคนโปรโมทนะได้กาชานะครับอ่า อีโวนะครับกาชา อีโวนะเป็นรถนะแอดเหมือนบอกว่าสิบคันแรกนะครับจะแต่งฟรีนะครับทุกคนก็แต่งฟรีแต่งเต็มนะที่ผมอ่านมาเนาะก็อ่านหนังสือตรงไหนวะน่าจะอันนี้ปะ ใช่ไหมใช่ไหมเออแล้วก็เป็นอ่านสี่ในสามนะครับก็คือกดสี่ครั้งให้ผ่านแล้วก็จะ ได้มานะครับได้ทีละเท่าไหร่ เอาไอ้เหี้ยเผลอกดเอ้ยแต่ได้ไวนะทุกคนเหมือนได้เยอะนะใบความรู้ได้เยอะเท่ากันปะ กดพลาดเฮ้ยได้ทีละห้าเฮ้ยเฮ้ยทุกคน work นะผมว่าคุ้มเลยแหละ แล้วก็เข้ามานะครับเออผมลืมบอกนะว่าจะมีแจกบัตร reskin นะผมเพิ่ง reskin ไปนะทุกคนก็ แต่ว่าเออ shop shop สวยจริงนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเป็นสีแบบว่าด้านหลังอะเข้มมากเลยดูดิแบบ shop สวยเนาะเออก็นั่นแหละแล้วก็ มีอะไรต้องรีวิวอีกไหมก็เดี๋ยวตอนนี้วันแรกนะครับ กิจกรรมยังไม่ค่อยมีมากมายนะครับ ก็ต้องรอคนด้วยแหละครับตอนนี้คนก็สิบสามนะครับ ก็ แล้วก็ เออรีวิวแต่ละโรงเรียนอ่ากนกนะครับ อยู่ตรงนี้นะทุกคนแล้วก็ อินนะครับ อยู่ตรงนี้นะอินอินแล้วก็เป็นชื่อนะครับ อยู่ไกลสุดเลย แล้วก็เป็นอ่าบูรณพลนะ ที่สุดหล่อเขาอยู่อ่ะเออตรงนี้ตรงนี้โอเค ลืมบอกนะว่าประเทศนี้เป็นประเทศที่ ที่ผมเล่นแล้วอยู่บัวที่พี่ดนเขามาสี่คิงอาชีวะเก้าสิบนะเป็นเซิร์ฟนี้นะครับ แล้วก็ re season มาเปิดเป็นสี่ King of the year นะครับสี่ เออสี่คิงเออใช่ปะวะ เออนั่นแหละก็เป็นเซิร์ฟนี้แหละเออก็ไม่ต้องพูดเยอะหรอก ก็เป็นเซิร์ฟนี้แทนนะครับ แล้วก็เหมือนแบบรีของรีอะไรเปลี่ยนสคงเปลี่ยนสคริปต์แอดน่าจะเปลี่ยนนะ แล้วก็ประธานก็ยังไม่มีนะทุกคนเดี๋ยวมาเป็นประธานบูดีไหมวะเนี่ย ก็นะครับผมก็เพิ่งเข้ามา วันแรกเหมือนกันนั่นแหละเนี่ยวันนี้วันแรกเซิร์ฟเปิดแล้วก็เข้ามาวันแรกไหนไหนลอง craft หน่อยได้ปะ ลอง craft สักอ่ะลอง craft ให้ดูสักทีนะว่าจะติดติดเลยหรือเปล่านะ ก็ของมีพอโอเคครับ สวย ก็แจกเพชรมาใครอยากฟาร์มนะก็สามารถไปฟาร์มเหมืองกันได้นะครับ เหมืองก็อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มี อ่าตีหงตีหินแจกอ่าแจกที่อะไรแอร์ดง airdrop นะครับ แล้วก็ตีตีขีดเทียชิงธงเออใช่ปะมันจะเหมือนจะมีชิงธงด้วย
แม่มันช่างหอมฉุย
อ๋อ เกาะติดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับทุกคนนี่โอ้โหแล้วมีเอฟเฟกต์ด้วยเฮ้ยแต่ไม้พูที่เท่เนาะมันเหมือนสว่านอะสว่านอะไอตรงปลายเห็นปะเป็นรูแบบนั้นอะเหมือนสว่านเลยเฮีย ก็นะครับก็เดี๋ยวไปหาคงขึ้นปงขึ้นปีกันดีกว่าเฮ้ยแต่แบบ ส่วนมากเนี่ยบัตรชั้นปีเนี่ยจะใช้เป็นของเหมืองมากกว่านะพวกใบความลงความรู้นี่ก็ เอามาอ่านด้านบนนะครับ ก็ แน่นอนครับปั๊มโมเดลปอกแขนอยู่เฮ้ยยาเค <laughs> ก็เกาะนะครับนี่นี่ทุกคนนี่เกาะก็ลากเข้าช่องได้เลยนะแล้วก็เพนคิวก็สามารถซื้อได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อมาให้ ดูดีกว่าไหมซื้อมาปั๊มเดี๋ยวไหมไม่เอาเปลืองเปลืองตังกู <laughs> แล้วก็ขยะเก็บได้ไหมอ๋อเก็บได้ไปแล้วเป็นระบบแบบว่ากดอย่างนี้นะครับอ่าก็กด E ในในสีสีในสีขาวๆอ่ะเออ ก็นะครับถ้าใคร แบบอยากเล่นนะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ DC ไว้ด้านล่างนะครับก็สนุกจริงๆนะทุกคนผมว่าสนุกมากนะถ้าคนเล่นเยอะกว่านี้นะโอ้โหแบบและแอดนะครับตอบแชทไวมากตอบแชท DC ไวมากแอดทุกคนใจดีหมดนะครับแล้วก็เป็นกลางมาเรียกแอดลงหัวลงไวมากทุกคน ก็ แล้วก็คนเล่นก็เพิ่มมานะครับแล้วก็ scoreboard ก็ยัง bug อยู่นะครับต้องรอนะรอแก้รอแก้เพราะว่าเซิร์ฟเพิ่งเปิดเอาอะไรมากอะเนาะก็น่าจะมีเท่านี้หรือเปล่าที่รีวิวก็เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะเป็นตีหรือเปล่าก็ คลิปนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้ไหมก็แบบอาจจะสั้นเหมือนเดิมนะเป็นแนวคลิปโปรโมทก็ต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่า คนต้องรอคนนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะก็ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวอาจจะมาทำประเทศนี้จะเป็นแนวตีนะครับ แบบไปตีโรงเรียนอื่น ถ้ามีกี่คนกูทำหมดอะแต่ต้องรอวันนั้นแหละ <laughs> ถ้ามาเล่นกันแล้วผมไปอันนี้ผมก็ออกคลิปมาได้นะ แบบว่ามีของคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยแบบว่า อย่าลืมมาเล่นกันนะครับ ใครอยากโดนกูตีก็มา ใครอยากตีกูก็มาไอ้สัสกูได้ทุกเบอร์อะพวกมึงอะไอ้เหี้ยเอ้ย <laughs> หยอกหยอกหยอกก็ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามไปด้วยนะครับ ใครอยากเล่นเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ DC ไว้ด้านล่างนะครับ ตอนนี้กดรับยศได้ทันทีนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วจู